สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมาสปอยซีรีส์ฮิตตอนนี้นะคะเรื่อง Love in Contract เปิดแฟ้มสัญญารักในตอนที่สามให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะจีโฮนึกถึงอดีตภรรยาของเขาตอนที่เธอบอกเลิกนั้นเป็นเพราะความผิดของเขาจีโฮเองก็คิดว่าทั้งหมดเป็นเพราะเขาเช่นกันแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาต้องคอยดูผู้คนต่างพากันคิดว่าตัวเองไม่ได้ผิดการเป็นผู้พิพากษาและเห็นผู้คนทะเลาะกันนั้นมันทำให้เขารู้สึกแย่มากแต่แล้วเขาก็ได้พบกับนางเอกเธอบอกว่าสามีของเธอเป็นคนดีมากถ้าเขาไม่ได้เจอเธอคงไม่ต้องหย่าพระเอกพูดงั้นช่วยตกลงกับสามีคนด้วยนางเอกก็ตอบว่าไม่จำเป็นค่ะฉันยอมรับว่าเป็นความผิดของฉันเองและขอสละสิทธิ์ส่วนแบ่งทรัพย์สินจากการหย่าก่อนที่ความทรงจำของจีโฮที่มีต่อนางเอกจะหายไปหกเดือนต่อมาเธอก็ปรากฏตัวอีกครั้งที่ศาลเดิมที่จีโฮทำงานอยู่ภายในสามปีนางเอกหย่าไปหกครั้งทุกครั้งเธอจะบอกว่าเป็นความผิดของเธอนั่นทำให้จีโฮอยากรู้เรื่องของนางเอกมากขึ้นและนั่นเองทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาได้เริ่มต้นขึ้นจีโฮเปิดประตูมาเรียกนางเอกที่กำลังอยู่แฮจินที่รักผมหิวข้าวแล้วกินข้าวกันเถอะจีโฮเห็นแฮจินจับมือนางเอกอยู่ก็รู้สึกไม่พอใจจึงเดินออกมานางเอกก็รีบดึงมือออกแฮจินเลยถามจีโฮว่าตกลงเขาเป็นใครกันแน่ผมเห็นภาพศพผู้หญิงกับมีดเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่าจีโฮตอบถ้าจะให้อธิบายงานของผมบางครั้งผมก็ทำให้คนหายไปจากสังคมจริงๆแต่การมาพูดว่าใครเป็นฆาตกรต่อเนื่องมันไม่สุภาพในชีวิตจริงทำให้นางเอกสงสัยว่าจีโฮหมายความว่ายังไงคุณเป็นใครเป็นฆาตกรต่อเนื่องจริงๆหรอจีโฮบ่นที่นางเอกตีความไปเองตลอดแฮจินเลยชวนเธอไปแจ้งตำรวจจีโฮเลยยอมพูดว่าเขารับราชการเป็นผู้พิพากษาศาลครอบครัวพอใจหรือยังแต่แฮจินก็ยังไม่เชื่อเป็นผู้พิพากษาทำไมมีภาพศพผู้หญิงแถมมีมีดในบ้านอีกทำให้จีโฮต้องอธิบายต่อมีผู้หญิงที่ฟ้องหย่าเพราะเหตุความรุนแรงในครอบครัวและถูกฆ่าตอนว่าความผมไม่สบายใจที่เห็นเธอกลัวสามีหนักมากขนาดนั้นสามีโทษว่าเป็นฝีมือของชูแต่บาดแผลบนร่างกายทำให้หาฆาตกรได้เขาเลยต้องเอาข้อมูลมาศึกษาอย่างละเอียดจากนั้นก็เข้ามาลากนางเอกเข้าห้องไปและบอกกับแฮจินทำไมต้องมายุ่งเรื่องส่วนตัวของพวกเราสองคนด้วยทำให้นางเอกยิ้มอย่างภาคภูมิใจจีโฮประคองนางเอกเข้าห้องยังกับสามีภรรยากันจริงๆนางเอกก็มองเขายังไม่ละสายตาพอจีโฮคิดได้ก็ผลักนางเอกออกไปชนผนังทำเอานางเอกหน้าเหวอขณะที่นางเอกกินทำอาหารกับจีโฮเธอก็พูดเป็นผู้พิพากษาฉันอยากรู้เรื่องงานอดิเรกของคุณงานอดิเรกของคุณคือการเรียนแปลกดีที่อยู่กับคุณมาห้าปีฉันไม่เคยรู้มายืนตรงนี้ทำไมคะคุณไปนั่งพักได้นะคะเขาเลยบอกว่าเขาแค่เบื่อแล้วจีโฮก็ช่วยเธอเก็บของเมื่อทำอาหารเสร็จนางเอกก็บอกนี่เป็นอาหารเย็นมื้อสุดท้ายของเราแล้วทานให้อร่อยนะคะแล้วก่อนหน้านี้ทำไมคุณทำแบบนั้นคะจีโฮก็สงสัยว่าเขาทำอะไรที่รักผมหิวข้าวแล้วไปกินข้าวกันเล่นเอาจีโฮถึงกับสำลักเขาเลยตอบว่าเขากลัวแฮจินจะมาจีบเธอเขาก็ดูแนวนั้นซะด้วยทำให้นางเอกอมยิ้มและหัวเราะอย่างมีความสุขจีโฮถามถ้าคุณไปต่างประเทศมีแผนจะทำอะไร นางเอกก็ตอบว่าเธออยากไปเดทที่ผ่านมาเธอแต่งงานมาหลายครั้งก็จริงแต่ไม่เคยคบกับใครถึงยังไงฉันก็ไม่เคยมีเวลาและอยากไปเดทดูคุณไม่เดทบ้างหรอคะจีโฮบอกว่าเขาไม่ถนัดเรื่องนั้นนางเอกถามว่าเขาอยากได้ผู้หญิงแบบไหนจีโฮก็ตอบว่าเขาไม่ได้อยากคบใครนางเอกก็ไม่เชื่อต้องมีผู้หญิงที่คุณชอบแน่ๆจีโฮเลยตอบว่าผู้หญิงที่ไม่แต่งหน้าละมั้งนางเอกพูดรู้ไหมบางครั้งผู้หญิงที่ไม่แต่งหน้าแต่ทาลิปสติกสีพีชเขียนคิ้วให้ดูธรรมชาติแต่งหน้าปกปิดรูขุมขนอย่าไปหลงเชื่อนะจีโฮเลยถามกลับว่านางเอกชอบผู้ชายแบบไหนนางเอกยิ้มและตอบว่าชอบผู้ชายคนที่รับหน้าสดของเธอได้เพราะเธอไม่ชอบหน้าสดของตัวเองทำเอาทั้งคู่หัวเราะให้กันจีโฮบอกเขาไม่เก่งเรื่องความใกล้ชิดแต่ก็พยายามอย่างเต็มที่แต่ก็ยังสงสัยว่าจำเป็นอยู่ไหมแต่ผมว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีนะเวลาที่มีคนยิ้มตอบนางเอกก็ยิ้มให้เขายังอ่อนหวานเธอชักจะตกหลุมรักเขาเข้าแล้วทั้งคู่มองดูเวลาก็คิดว่าทำไมวันนี้เวลาผ่านไปเร็วจังเลยนางเอกชวนเขาคุยต่อวันนี้สลัดอร่อยดีนะคุณว่าไหมจีโฮพูดผมก็ว่างั้นเอาเพิ่มหน่อยไหมแล้วเขาก็ตักอาหารให้นางเอกก่อนกลับนางเอกก็สงสัยเขารู้ได้ยังไงว่าเธอจะไปต่างประเทศจีโฮเลยแก้ตัวว่าถ้าคุณคิดจะเลิกทำงานนี้ก็คงไปต่างประเทศนางเอกเลยขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาวันต่อมาจีโฮมาทำงานหัวหน้าของเขาก็เข้ามาบอกให้เขาพยายามเพิ่มทักษะการเข้าสังคมหน่อยไม่อย่างนั้นเขาอาจจะต้องตกงานเลยเอาบัตรคอนเสิร์ตมาให้จีโฮเลยพยายามพูดคุยกับพนักงานแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวเขาเท่าไหร่ตอนนางเอกก็มาช้อปปิ้งกับกวางน้ำแก้เครียดนางเอกซื้อของจนครบแล้วในที่สุดก็รู้สึกเหมือนพร้อมไปแคนาดาสักทีทำเอากวางน้ำบ่นที่ก่อนหน้านี้นางเอกไม่รู้สึกแล้วนางเอกก็เจอลูกค้าที่เธอเคยช่วยดูท่าทางจะเข้ามาจีบเธอจริงๆนางเอกเลยต้องแกล้งควงแขนกวางน้ำและซบเขาและบอกว่าเขาเป็นแฟนจริงๆของเธอทำเอากวางน้ำบ่นที่นางเอกหักอกลูกค้าส่วนแม่ของแฮจินก็บุกมาหาเขาที่คอนโดและขอให้เขาย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านด้านนางเอกก็ตื่นเต้นที่เธอจะว่างในวันศุกร์เป็นครั้งแรกเลยนอนคิดว่าจะทำอะไรดีเธอเก็บแหวนไปบริจาคแต่พอเห็นแหวนของจีโฮก็คิดถึงว่าวันนี้เขากินข้าวคนเดียวจะเป็นยังไงนะชีวิตหลังหย่าของเขาจะเป็นยังไงบ้างแล้วนางเอกก็คิดได้ว่าวันนี้เธอต้องไปหย่ากับเขาส่วนจีโฮขณะที่เขาทำงานอยู่ก็เอาแต่คิดถึงคำพูดของนางเอกด้านนางเอกขณะที่เธอเขียนเอกสารไม่ได้หย่ามานานแล้วก็กังวลว่าเธอจะกรอกถูกหรือเปล่าก่อนที่เธอจะออกรถอดีตลูกค้าก็ขับรถมาขวางนางเอกจึงพยายามยิ้มทักทายลูกสาวของเขาเขาจึงยอมถอยรถนางเอกกลับมาที่ห้องกวางน้ำก็ขอยืมรถไปขนของตอนขึ้นรถกวางน้ำก็ทักว่าทำไมวันนี้นางเอกแต่งหน้าให้ดูเหมือนไม่แต่งทำเอาเธอเขินไม่รู้จะแก้ตัวยังไงดีแล้วกวางน้ำก็มาส่งนางเอกที่คอนโดของจีโฮตอนที่เดินไปก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาดักรอนางเอกทำให้เธอสงสัยว่าเขาเป็นใครกันนะนางเอกเลยพยายามสู้จนเธอได้รับบาดเจ็บแต่แล้วแฮจินก็เข้ามาช่วยนางเอกไว้ชายคนนั้นเลยหนีไป เขาชวนให้นางเอกไปทำแผลที่ห้องเขาก่อนเพราะไฟที่บ้านของนางเอกปิดอยู่ไปโรงพยาบาลภาพนี้ก็คงไม่ดีนะนางเอกจึงยื่นมือไปให้เขาประคองนางเอกดูกระจกและมองหน้าตาตัวเองและขอยืมเสื้อของแฮจินเธอจึงเข้าไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็ขอให้แฮจินมาช่วยเธอหน่อยคุณเป็นนักแสดงคงไม่อึดอัดที่ต้องอยู่ใกล้ชิดกับคนแปลกหน้าแบบนี้แล้วแฮจินก็ค่อยๆทำแผลให้นางเอกอย่างห่วงใยเขาเผลอมองนางเอกอย่างไม่ตั้งใจและเห็นว่าวันนี้นางเอกไม่สวมแหวนแล้วแฮจินเลยบอกกับนางเอกว่าเขาไม่เชื่อที่จีโฮพูดผู้พิพากษาก็ฆ่าคนได้นางเอกหัวเราะเราเป็นแค่คู่แต่งงานปกติแฮจินพูดภรรยาปกติไม่ขอยืมเสื้อจากผู้ชายที่อยู่ชั้นบนหรอกทำเอานางเอกถึงกับพูดไม่ออกนางเอกเลยคิดว่าเธอหย่ากับเขาแล้วคงไม่เป็นไรจึงบอกแฮจินว่าเธอกับเขาเป็นความสัมพันธ์แบบธุรกิจเธอเป็นแม่บ้านมาคอยหุงข้าวทำอาหารให้เขากินแฮจินก็ยังไม่เลิกสงสัยคุณไม่คิดว่าตัวคุณรสนิยมหรูไปที่จะทำงานแบบนั้นหรอนางเอกบ่นคุณดูอคติกับอาชีพแม่บ้านนะก่อนออกไปแฮจินก็ตัดสินใจเรียกนางเอกว่าเจมี่คุณเป็นลูกสาวคนเดียวของอีนากรุ๊ปเราเคยเจอกันแล้วทำให้นางเอกต้องหันกลับมาแล้วเธอก็จ้ามอย่างรุนแรงทีนี้ต้องมีแมวแน่ๆฉันแพ้ขนแมวส่วนจีโฮก็ลงมาทิ้งขยะรปภก็เข้ามาบอกว่าภรรยาเขาเป็นอะไรมากหรือเปล่าเขาเห็นเธอตัวเปียกแต่คุณห้องชั้นบนพาเธอขึ้นไปจีโฮได้ยินแบบนั้นก็ไม่เป็นอันทำอะไรอยู่ชั้นบนงั้นหรอแล้วก็คิดภาพที่ทั้งคู่สวีทหวานกันหยาดเยิ้มจนเขาทำอะไรไม่ถูกด้านนางเอกก็นั่งคุยกับแฮจินและถามว่าเขาเป็นลูกคนสุดท้องของคังจินกรุ๊ปหรอแฮจินพูดสมัยนั้นคุณทำเรื่องไว้เยอะนะผมไม่รู้ว่าคุณเปลี่ยนชื่อแล้วตัวตนจริงๆของคุณคือใครกันคุณไม่มีทางมาเป็นแม่บ้านได้หรอกได้ยินมาว่าคุณถูกเลี้ยงให้เหมาะสมกับใครก็ตามที่ต้องแต่งงานด้วยผมจำได้เลยว่า ซี อี โอ ของอีนากรุ๊ปชอบบทเรื่องนี้นายเอกพูดชีวิตของเธอเหมือนเจ้าสาวเลยเนาะตอนนี้ฉันมีงานที่เหมาะกับความสามารถแล้วดังนั้นเลิกถามเถอะเป็นความลับไม่ใช่หรอที่คุณเป็นลูกชายของคังจินกรุ๊ปงั้นเรามาเก็บความลับเรื่องส่วนตัวของอีกฝ่ายเถอะนะนางเอกคิดว่าเธอควรเอาเอกสารหย่าไปให้จีโฮเองจะดีไหมนะส่วนจีโฮก็มาที่ชั้นบนแล้วคิดว่าเขาจะเอาซองหย่าไปให้ภรรยาตัวเองที่ชั้นสามดีหรือเปล่านะแต่คิดว่ามันคงจะแปลกๆจนในที่สุดนางเอกกับจีโฮก็ปะกันที่ชั้นสามนางเอกถามว่าเขามาทำอะไรจีโฮเลยบอกว่ารปภบอกผมว่าคุณได้รับบาดเจ็บและขึ้นมาข้างบนนางเอกเลยอธิบายมีอุบัติเหตุนิดหน่อยและผู้ชายที่อยู่ชั้นบนช่วยฉันเอาไว้จีโฮเลยถามว่าเธอเป็นอะไรมากไหมนางเอกตอบไม่มีอะไรมากหรอกค่ะคุณขึ้นมาหาฉันหรอคะจีโฮไม่รู้จะพูดยังไงเลยชวนนางเอกไปดื่มชานางเอกเลยพูดไปดื่มกาแฟกันไหมคะถ้าเข้าไปฉันจะรู้สึกผูกพันเธอเห็นจีโฮทำหน้างงเลยพูดว่าผูกพันบ้านนะคะส่วนแฮจินก็ยังสงสัยไม่เลิกสั่งให้คนไปตรวจสอบประวัติของนางเอกเขาเข้ามาเห็นสภาพห้องน้ำที่นางเอกทำไว้ก็แทบช็อกด้านนางเอกกับจีโฮก็กำลังเดินด้วยกันจีโฮถามคุณกินข้าวเย็นหรือยังครับนางเอกตอบเธอกำลังคิดอยู่จีโฮเลยชวนเธอกินข้าวเย็นด้วยกันตอนสั่งอาหารนางเอกก็สั่งของจีโฮเผ็ดน้อยทำให้จีโฮมองเธอด้วยความประทับใจที่จำรายละเอียดของเขาได้ขณะกินข้าวด้วยกันนางเอกก็พูดขึ้นตลกดีนะคะตอนกินมื้อเย็นเราอึดอัดน้อยกว่าตอนดื่มกาแฟ คุณอยากกินข้าวมากกว่าไปดื่มเพราะอึดอัดน้อยกว่าหรือเปล่าจีโฮตอบก็ไม่เชิงและขอโทษที่ทำให้นางเอกแบบนั้นทำให้เธอหัวเราะแล้วนางเอกก็ปรึกษาจีโฮช่วงนี้เธอรู้สึกเหมือนว่ามีคนคอยแอบมองเธออยู่วันนี้มีคนสวมหมวกกันน็อกมาทำร้ายเธอฉันเคยมีลูกค้าที่อารมณ์รุนแรงก็จริงแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกันจีโฮถามแล้วเสียงเขาล่ะครับเขาพูดไหมนายเอกก็ตอบว่าเขาแปลงเสียงเขาบอกว่าเธอเลวคิดว่ามันเป็นอาชญากรรมความเกลียดชังผู้หญิงหรือเปล่าคะจีโฮจึงอธิบายว่าเขาไม่คิดแบบนั้นต้องมีเหตุผลที่นางเอกตกเป็นเป้าผมแน่ใจว่าลูกค้าหลายคนต้องมีความรู้สึกที่ไม่ปกติแล้วพระเอกก็อธิบายให้นางเอกฟังเป็นชุดแต่ถ้าจะพูดให้สั้นๆก็คือคนพวกนี้จะทำให้ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแบบผิดๆนี้หมดไปก็ต้องฆ่าอีกฝ่ายเพื่อให้รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองได้ครอบครองโดยสมบูรณ์ทำให้นางเอกงงว่าฆ่าใครทำไมต้องฆ่าจีโฮต้องอธิบายว่าจริงๆแล้วธุรกิจของนางเอกคือการขับเคลื่อนปมด้อยของผู้ชายและมันก็เป็นที่มาของอาชญากรรมที่โหดเหี้ยมมากมายทำให้นางเอกไม่พอใจทำไมต้องเป็นฉันจีโฮพูดถ้าคุณมีแผนจะไปต่างประเทศก็ไม่ควรกังวลมากนางเอกเลยโมโหเธอไม่ได้โง่ขนาดนั้นเธอมีแผนไปจากเกาหลีทำให้จีโฮไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าเพราะนางเอกขอคำแนะนำจากเขานางเอกเลยขอบคุณและพูดว่าเธอไม่ควรขอคำแนะนำจากเขาจะดีกว่าทำเอาจีโฮหน้าเหวอนางเอกขอบคุณและขอตัวออกไปแต่ลืมเอาเอกสารหย่าให้จีโฮเดินออกมาพอดีเลยนางเอกเลยชวนเขาให้จบกันเด็ดขาดไปเลยแล้วกวางนำก็มารับนางเอกขึ้นรถไปกวางนำเห็นจีโฮก็บอกว่าเขาหล่อมากแถมเป็นผู้พิพากษาด้วยทำไมพี่ไม่จีบนางเอกก็มันนาคนอย่างฉันไม่ต้องเกาะผู้ชายรวยหรอกเขาต่ำกว่ามาตรฐานของฉันแล้วเขาก็นิสัยแย่สุดๆนางเอกเปิดซองเอกสารของจีโฮก็เห็นตั๋วคอนเสิร์ตสามแสนวอนก็สงสัยว่าทำไมถึงอยู่ในนี้แล้วจีโฮก็โทรมาพอดีเธอรีบขอบคุณเขาสำหรับบัตรคอนเสิร์ตรู้ได้ยังไงว่าเธอชอบเพลงคลาสสิกเธอกำลังเศร้าอยู่เลยที่หาตั๋วคอนเสิร์ตไม่ได้นางเอกเลยขอบคุณเขาแต่จีโฮก็รีบวางสายไปและบอกให้เธอดูคอนเสิร์ตให้สนุกทำให้นางเอกถามนี่จะให้ฉันไปดูคนเดียวหรอแต่เขาก็วางสายไปแล้วทำให้นางเอกรู้สึกขายหน้าจีโฮพยายามตรวจดูกล้องวงจรปิดว่าผู้ชายคนที่ทำร้ายนางเอกเป็นใครกันส่วนแฮจินก็ได้ข้อมูลนางเอกแล้วว่าเธอเป็นผู้ช่วยเหลือชีวิตชายโสดเขาจึงแกล้งโทรมาทวงเสื้อกับนางเอกเธอเลยยอมเอาไปให้เพราะเขาอ้างว่าเป็นรุ่น limited แล้วนางเอกก็เอาเสื้อมาส่งคืนเธอซักแห้งแล้วมีค่าเช่าด้วยไหมแฮจินถามปกติคุณหยาบคายแบบนี้ตลอดหรอนางเอกเลยขอโทษและถามว่าคุณได้ขอโทษผู้ชายชั้นล่างอย่างจริงใจหรือยังที่มาสอดรู้ชีวิตส่วนตัวของฉันแล้วไปใส่ร้ายเขาเขาเลยพูดไม่ออกไปหยิบชุดให้นางเอกนางเอกเข้ามาในห้องก็พูดว่าความรู้สึกของห้องชั้นบนและชั้นล่างช่างต่างกันจริงๆแฮจินเลยถามคุณทำงานจันทร์พุธศุกร์นี่วันนี้ต้องไปหาเขาหรือเปล่านางเอกเลยบอกว่าเธอลาออกแล้วแล้วจีโฮก็มาที่ห้องของแฮจินทำให้เขาปาเข้ากับนางเอกแฮจินถามว่าเขามาทำไมจีโฮเลยบอกว่าผู้ต้องสงสัยที่ทำร้ายนางเอกมีความเกี่ยวข้องกับแฮจินคุณรู้ว่าคนคนนั้นเป็นใครทำเอาแฮจินเลิ่กลั่กนางเอกเองก็สงสัยเหมือนกันเราเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเรารับชมในตอนถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ